อ้าวกินคนเดียวแล้วเราเนี่ย นั่งรอเลยนั่งรอเลยเขาอ่ะ นั่นน่ะนั่งลงนั่งลงโอ้น่ารักน่ารักน่ารัก ไอ้นั่นสีขาว ตัวเมียหรือตัวผู้นะฮะ อ้าว
หมดแล้ว
คุณชายแย่งกินซะแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้วหมูหมดแล้วจ้า ตัวนี้ลายสวย ตัวนี้สีขาวล้วน คุณชายนี่สีอะไรเนี่ย คุณชายสีอะไร น่ารักจุงเบย ไปไหนคะเอาหน้าตัวเมีย อันนี้ตัวผู้ อันนั้นตัวอะไรคะคุณสีขาวตัวอะไรคะ คุณหญิงหรือคุณชายคะ อันแน่ อันแน่ โอ้โห กินแล้วก็ขู่กินแล้วก็ขู่ เห่าอะไรเห่าไปข้างนอกมีคนอยู่ข้างนอกเหรอ มีคนอยู่ข้างนอกเหรอ ไม่เห็นมีคนอยู่ข้างนอกเลยเห่าอะไรนะ
ไปเข้าบ้านเร็วเข้าบ้านเข้าบ้านนู่น
อย่า <laughs> เขาบอกอย่ายุ่งกับเขาอย่ายุ่งกับเขา ใช่ไหมเออ เออ อย่ายุ่งอย่ายุ่งเขาบอก <laughs> เสียงดี ดู ดู โอ้ยตัวโน้นหันหลังเห่า <laughs> ไม่รู้เห่าใคร เสียงดีพอแล้วพอแล้วพอแล้วลูกพอแล้ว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  พอแล้ว บ๊ายบาย นู่นดูเขาเล่นกันอยู่นู่นน่ะ